และวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราทำการลงของใหม่ค่ะ ซึ่งสินค้าที่เราลงเพิ่มนะจะเป็นมีดกรีดยางตราเทวดา สโลแกนของเขาน่ารักมากเลย น้ำยางไม่ออกบอกเทวดาเลยจ้า บริษัทนี้น่ารักจริงๆนะเนี่ย สินค้าของเขาเนี่ยคือเหมือนคำอวยพรให้กับทุกๆคนนะนะ เอาล่ะ ก็พอเราได้มีดมาใหม่นะ เราก็ต้องทำการถ่ายรูป ซึ่งระหว่างที่เราทำการถ่ายรูปเราก็สงสัยว่า มีดเทวดาเนี่ยทำไมมันมีหลายรุ่นจังวะ มีตั้งแต่เหล็กสปริง เหล็กก้านวาล์ว เหล็กใบกบ เหล็ก high speed หรือว่าอีกตัวใหม่ที่ออกเข้ามาออกมาใหม่นะ ก็จะเป็นมีด เก้าเก้าเก้า แบบลับคมแล้ว เราก็อืม มันเยอะมาก ครั้งนี้ก็เลยแบบสอบถามเซลล์ว่า เออ มีดแต่ละตัวเนี่ยมันดีเด่นแตกต่างกันยังไง ซึ่งทางเซลล์เนี่ยก็เล่าให้เราแบบละเอียดยิบเลยว่าเหล็กอันนี้ดีแบบนี้ แบบนี้เป็นแบบนี้ พอเราฟังไปแล้วเราแบบ เฮ้ย ดี คือดี เรื่องนี้เนี่ยต้องหยิบมาเล่าให้กับทุกๆคนที่มีสวนยางได้ฟังพร้อมๆกันว่าอันไหนมันดียังไง แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้มีดที่แบบ เฮ้ย คมเร็วจังเลย ลับคมเร็วจังเลยเนี่ย ต้องใช้เหล็กแบบไหน หรือว่าใครที่ชอบแบบมีดที่คมนานๆ เฮ้ย ต้องใช้แบบไหนนะ แล้วแบบไหนที่เดือยมันจะไม่หักง่ายนะคะ เราจะเลือกยังไงบ้าง เรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทยอยเอามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะจ๊ะ ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ